สวัสดีครับ OneManTrip เที่ยวคนเดียวครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่จังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครครับนะครับ ก็คือจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ one day trip ของเราวันนี้เราจะพาไปไหนกันแต่เราติดตามกันไปนะครับว่า วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันครับ ในองค์พระปฐมเจดีย์จริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะครับ อยู่กันที่สถานี รถไฟนครปฐมนะครับ ก็ เรามาที่สถานีรถไฟนี้เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปที่องค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับไปครับ หลังเราออกมาจากสถานีรถไฟ องค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ เราก็เดินตรงมานะครับ ตรงนี้ เราจะมาถึงหน้าองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ก็ ที่เราเห็นอยู่นี่คือสะพานยักษ์นะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อน ก็เราจะมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้คนนครปฐมจะเรียกกันว่าสะพานยักษ์นะครับ
สะพานเจริญศรัทธา หรือสะพานยักษ์ ซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครปฐม ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริจัดสร้างขึ้น เป็นสะพานข้ามคลองเจดีย์บูชา ที่อยู่ตรงกลางระหว่างสถานีรถไฟกับองค์พระปฐมเจดีย์ เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางรถไฟเกิดความสะดวกในการเข้ามานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ และยังเป็นดินแดนที่เชื่อว่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมสมัยทวารวดี โดยสะพานแห่งนี้ เคยเป็นภาพประกอบในธนบัตรไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า
พอเราเดินข้ามสะพานมาได้ตรงนี้ ตรงนี้เรียกถนนซอยกลางนะครับ ซอยกลางองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เพราะว่าจะตรงกับหน้าองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ก็ ตรงนี้จะมีตลาดนะครับ เขาเรียกตลาดบนกับตลาดล่างนะครับ ก็จะเป็นตลาดสดของคนองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ของคนนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปนี้ก็จะถึง หน้าทางเข้า องค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับเป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนนครปฐมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ตลาดสด มีสองฝั่งนะครับ เขาเรียกตลาดบนกับตลาดล่างผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเรียกตลาดบนกับตลาดล่างนะ คนรู้คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็นี่ เป็นซอยกลางนะครับ ก็จะเจอ ตรงหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์พอดีนะครับ เราเข้าไป สักการะ พระร่วงโรจนฤทธิ์กันนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชม องค์พระปฐมเจดีย์ครับ เที่ยวไปกับ OneManTrip ครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้เราก็ได้กราบ สักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะเดินพาดูรอบๆนะครับว่า รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์มีอะไรน่าเที่ยวมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ ที่มาที่นี่เลยนะครับ ที่ คนสมัยก่อนที่มา มาสักการะองค์พระปฐมเจดีย์แล้วพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็จะมาพอสักการะพระร่วงเสร็จแล้ว ก็จะมาส่วนมากคนจะมาตีระฆังกันนะครับระฆังจะมีซุ้มระฆังรอบองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ซุ้มระฆังแบบนี้รอบองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ถ้าสมัยก่อนคนที่จะมาเที่ยว องค์พระปฐมเจดีย์มาสักการะ องค์พระปฐมเจดีย์พอสักการะพระร่วงโรจนาฤทธิ์เสร็จนะครับ ก็จะมาตีระฆัง ที่ซุ้มระฆังแบบนี้รอบองค์พระเลยนะครับ มีซุ้มแบบนี้ประมาณ หลายสิบซุ้มนะครับ ก็เราก็พอ กราบพระร่วงเสร็จแล้วเราก็เดินมา นี่เราเข้ามาในวิหาร ด้านในนะครับ ที่ฝาผนังก็จะมี รูปเขียนเก่า ผมจะมาดูพามาดู องค์พระปฐมเจดีย์จริงๆกันนะครับ ว่า จริงๆด้านในเป็นแบบไหนนะครับ องค์พระปฐมเจดีย์จริงๆด้านในเป็นแบบนี้นะครับในองค์พระปฐมเจดีย์จริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นเจดีย์องค์ใหญ่คือ ได้ มีการสร้างครอบเอาไว้นะครับ ด้านในของตัวองค์พระปฐมเจดีย์ เป็นแบบนี้ครับ เป็นเจดีย์สีขาว แล้วก็มีเจดีย์ สร้างครอบไว้อีกทีนะครับเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับ มาดูกันได้ในวิหารนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า องค์พระปฐมเจดีย์จริงๆแล้วด้านในเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้เราให้ดูกันแล้วนะครับ ตรงที่ผมเข้าไปวิหารเมื่อกี้นี้ชื่อวิหารหลวงนะครับก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับเป็นวิหารหลวงเข้ามาดูด้านในขององค์พระปฐมเจดีย์ได้นะครับว่าด้านในองค์พระปฐมเจดีย์เป็นแบบไหนนะครับ ชื่อวิหารหลวงนะครับ รอบองค์พระปฐมเจดีย์มีสิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือพระพุทธรูปนะครับจะมีพระพุทธรูปปาง หลายๆปางเกือบทุกปางอยู่ที่รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อย่างนี้ครับ พระพุทธรูปปางพระเกศธาตุเนี่ยครับ ปางแปลกๆที่เรายังไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับมีอยู่เกือบทุกปาง ที่รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มาดูกันได้นะครับนี่ปางลำพึงปางที่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราถ้าเจอปางแบบไหนที่เราไม่ค่อยเคยเห็นเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ปางปฐมเทศนา มามากราบสักการะกันได้นะครับว่า มาดูกันได้ว่ามีทั้งหมดกี่ปาง ปางอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมจะมีแบบนี้รอบองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ เราพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมมาตอนนี้มาตอนเช้านะครับไม่ค่อยมีคน แบบนี้ดีนะครับเราจะได้เดินดูเดินถ่ายบรรยากาศได้ เยอะๆนะครับก็ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปส่วนด้านใน ชั้นที่สองครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับด้านรอบด้านนอกเดี๋ยวชั้นที่สอง มีอะไรเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันนะครับขึ้นไปด้านบน ขององค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับ อันนี้ครับนี่ก็อีกปางหนึ่งนะครับ มี ถือมะม่วงนะครับ ปางรับผลมะม่วงนะครับ ปางเราที่เราไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับ มาดูกันได้ที่รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็นี่อย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอก รอบๆขององค์พระปฐมเจดีย์ก็จะมี ระฆัง อยู่รอบองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ นี่ครับ นี่นี่อันนี้เป็นเหมือนเจดีย์จำลอง องค์พระปฐมเจดีย์ด้านในที่ผมเข้าไปถ่ายเมื่อกี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้เลย นี่น่าจะเป็นองค์จำลองขององค์พระปฐมเจดีย์จริงๆที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อีกที่หนึ่งที่ต้องมานะครับก็คือ มาสักการะคือหลวงพ่อพระศิลาขาวนะครับ จะอยู่ด้านข้าง ขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราเดินมาเราก็จะเห็นนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางเก่าแก่นะครับ บรรยากาศแบบนี้คุ้นตากันไหมครับ สมัยตอน เด็กๆเราจะดูหนังจักรจักรวงศ์ๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือ สมัยก่อนที่องค์พระปฐมเจดีย์จะได้ รับความนิยมมาถ่ายหนัง จักรจักรวงศ์ๆหนัง สมัยก่อนนะครับ ตอนเราเด็กๆนะครับ ก็จะมาถ่ายที่นี่ใช้ location ที่นี่ถ่ายกันนะครับ ก็เลยแบบเป็นภาพที่เราคุ้นตาชินตากันนะครับ ผมเจออีกปางหนึ่งนะครับที่ว่าเราไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับ นี่เรียกปางสนเข็มนะครับ มาหาชมมาเดิน ดูพระพุทธรูปกันได้นะครับ ปางนี้เราก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ ปางโปรดช้าง เราเดินดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ เดินมาถึงวิหารพระนอนองค์ใหญ่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะ พระนอนกันนะครับ พระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ
คนที่โกงเงินเวลาที่ไปไหนไปไหนมันตั้งที่โกงคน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 วัดโกงทุกวันทุกวันน่ะเคยรู้ไหมว่ามันบาป ว่าอย่างนี้ โอ้ทำไมพี่ไม่รู้มันไปทั้งวันแหละ คนอื่นยังไม่ไปยังมันเลย แต่มันนิดหน่อยมันไม่ยอม ถามน้องนาดูน้องนายังหัวเราะเลย พี่นาบอกอะไรไม่เคยคิดเลย แทบเลยบอกมึงก็ว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้พี่ก็เลยบอกว่า มึงรู้ไหมพวกที่มันมาสายมันโกงเงินวัดทุกวันทุกวันอ่ะ ทุกวันเลยนะ เออมันบาป
ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปดูด้านใน รอบในขององค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับนี่ที่ประตูเทวตาพลีนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับ
ดังมีใจความตามพระบาลีนกที่ในสุเทพบทว่า สัจจตวาพุทธรัตน เพราะทำความ
นี่ ตอนนี้เราเข้ามารอบสองรอบในนะครับของตัวองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ยอดเยี่ยม
ก็
สามารถระงับความเร่าร้อนกระวนกระวาย ขออุปัทวะทั้งปวงจงพินาศไป ขอ
อันนี้คือรอบด้านในนะครับ
จงสงบไปโดยดี ด้วยเดชแห่งพระธรรม เพราะทำความ
ส่วนมากคนก็จะไม่เข้าไม่ค่อยเข้ามาเดินรอบในนี้กันนะครับก็จะมีแต่
โอสถอัน
คนมาปฏิบัติธรรมมาเดิน คล้ายๆเหมือนมาเดินจงกรมอะครับแล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์ที่มาเดินจงกรมมาศึกษาธรรมนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามารอบในกันนะครับ แต่รอบในนี้ผมบอกเลยสวยมากเหมือน เหมือนอย่างที่ผมบอกครับเป็น เหมือนที่เขาถ่ายในละครพวกจักรจักรวงศ์ๆอะครับ
ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ดังนี้
เนี่ยครับ พอเราเดินเข้ามารอบในนี้ผมเดินเข้าตรงหน้า ข้างๆพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับก็ เดี๋ยว
ของเรา
อันนี้ด้านหลัง
กำลัง
ด้านหลังของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ
เพราะมีเชื้อไวรัส กำลังระบาด
นี่ นี่คือด้านหลังของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ
ก็ไม่ได้รอดพ้นจากสถานการณ์ครั้งนี้ รัฐบาลไทยได้ร่วมมือกับคณะแพทย์ผู้เสียสละ ออกมาตรการป้องกันในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ค่อยก็ด้านในก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเดินเท่าไหร่นะ
อนามัย การรักษาระยะ ระหว่าง
เดี๋ยวเราขึ้นไปเดินรอบบนกันต่อครับ เขาน่าจะมีจัดงาน อันนี้คือ ด้านบนขององค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ก็ จะมีคนมาเดิน ปฏิบัติธรรมมานะครับ เราก็ ต้อง ให้เกียรติและเกรงใจเขานะครับ ก็พูดเบาหน่อย ก็ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือด้านด้านด้านในสุดขององค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเบื้องเหมือนกระเบื้อง กระเบื้องเก่านะครับ แต่ก็คงน่าจะเป็นมาบูรณะกันไปแล้ว เหมือนคล้ายๆกระเบื้องที่อยู่รอบองค์พระปฐมนะครับ เราพาเดินดูรอบๆ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมามา สักการะ พระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาด้านบนกันนะครับ น้อยคนที่จะขึ้นมานะ อันนี้ครับ นี่ที่ เรา วิหารเมื่อกี้ครับ ที่เรามานะครับ เราเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมว่าสงบดีนะ มาตอนเช้าๆแดดไม่ร้อน อากาศเย็นด้วย น่ามาชม สถาปัตยกรรมได้นะ ไม่เขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็อย่างประวัติที่ผมได้มีการเล่าไปแล้วนะครับ ประวัติองค์พระปฐมเจดีย์นะ สนใจครับ อันนี้คือ ทางขึ้นที่เขาขึ้นไปติดไฟ เวลามีงานองค์พระปฐมเจดีย์หรือว่าจะมีการบูรณะนะครับ นี่ครับ ขึ้นบันไดทางนี้นะครับ เห็นบันไดไหมครับ แล้วก็มีสายไฟยาวขึ้นไปบน นี่ครับ เขาจะขึ้นไปบนแล้วก็ขึ้นไปติดไฟรอบๆกันนะครับ เข้าไปใน ด้านในขององค์พระปฐมเจดีย์นะ งานแล้วเขาจะขึ้นไปติดไฟนะครับ ขึ้นไปทางด้านนี้กันนะครับ เหมือนที่เราดูในรายการ ซุปเปอร์เทนครับ ครับนี่ก็คือทั้งหมดขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ OneManTrip นะครับ ก็ พามาเที่ยวชม องค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับ ก็ ถ้าใครอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากมาสักการะ พระร่วงโรจนฤทธิ์ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนนครปฐมนะครับ ก็ มาได้นะครับ ที่ นครปฐมก็เปิดทุกวันนะครับ ถ้ามาช่วงเช้าคนจะน้อย ผมว่า จะดีกว่านะครับ ก็ ถ้ามาสายๆนะคนเยอะ พอคนเยอะแล้ว สักการะลำบากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่ามาเช้าๆอากาศเย็นสบายตอนนี้ครับ อากาศดีมากครับ ก็ ตอนนี้มันก็มีเชื้อโรคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ระมัดระวังตัวเอง ปิดจมูกอยู่ห่างไกลจากผู้คนหน่อยนะครับ ก็เนี่ยมาเช้าๆผมชอบมาอย่างเงี้ยครับ มาเช้าๆบรรยากาศดี ชื่นชม สถาปัตยกรรม มาตีระฆัง รอบองค์พระกันได้นะครับ เรามาเที่ยวกันนะครับ วันนี้เราก็พามาชม พามาสักการะ พระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ยังไงช่วยฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็OneManTrip ครับก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมกันนะครับ และที่ติดตามกันนะครับ โอกาสหน้าเราจะไป OneManTrip ที่ไหนกันอีกก็ ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ